สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับเนาะวันนี้ก็ช่อง วินวินพระบ้านพระเหมานะครับก็มาพบกันใน EP ที่ 27 นะครับเมื่อวานขออภัยด้วยพี่ๆสอบถามกันมาเยอะเลยไม่ได้ลง EP ล่าสุดไปนะครับพอดีติดธุระไม่ได้ลงไป วันนี้ก็มาพบกันนะครับ EP ที่ 27 นะครับว่าหน้าพระก็ประมาณนี้เลยพี่ๆก็มีหลากหลายรายการให้ลองเลือกรับชมกันนะครับในรูปแบบราคาที่ถูกๆนะครับพี่ๆพระอาจจะนะครับไม่ได้สวยงามอะไรมากแต่ราคาเบาๆให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ EP 27 แล้วนะครับฝากกดติดตามนะครับสนใจรายการพระองค์ไหนก็จะมีช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ID Line นะครับ ID Line เนาะก็จะเป็น PONG 190990 เบอร์โทรก็ 0900623762 นะครับ ช่องทางการ รับพระก็จะมีเก็บเงินปลายทางกับชำระโอนก็แล้วแต่สะดวกพี่ๆเลยนะครับว่าจะ สะดวกทางไหนนะครับก็ช่องนี้ก็ผมก็วันนี้นะจะเป็นวันหยุดนะครับเราก็พร้อมจะส่งได้เลยวันนี้นะครับเดี๋ยวลงให้นะครับในช่วงเช้าๆวันจันทร์นะครับก็เริ่มรายการที่1เลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะครับรายการที่1ขออนุญาตซูมเข้าไปก่อน รายการที่1นะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยโอ้โหองค์นี้สวยงามมากๆครับพี่ๆ สมเด็จวัดเกตครับนี่ครับได้ตลับหนึ่งใบออกเป็นคล้ายๆเป็นชุบนาคนะผมเรียกเป็นชุบนาคแล้วกันพี่ ออกเป็นสีคล้ายๆเป็นสีทองแดงเก่าๆแบบนี้เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพี่ๆองค์รายการที่1นะครับนี่ เนื้อพิมพ์ก็ประมาณนี้เลยครับพี่ๆนะผมก็เนี่ยครับลองดูแล้วกันไม่รู้สวยหรือไม่สวยองค์นี้รายการที่1นะครับสมเด็จวัดเกตนะครับองค์นี้ขอที่ราคา300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับรายการที่1นะครับขอ300 บาท รายการที่2นะครับยังอยู่กับชุดพระสมเด็จก่อนนะครับองค์นี้จะเป็นพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้าย นี่ครับ นี่ก็ถือว่าเข้มขลังสวยงามอีกรายการหนึ่งนะครับรายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้ ก็สวยงามครับพี่ๆมาพร้อมตลับ1ใบนะตลับเป็นเงินผสมเก่านะครับพี่ นี่ครับองค์นี้ขอ300 บาทครับพี่ๆรายการที่2นะครับ รายการที่2เป็นพระสมเด็จนะครับก็300 บาท รายการที่3ก็จะเป็นพระสมเด็จอยู่เช่นกันนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับองค์นี้ก็สวยๆเช่นเดียวกัน อันนี้มาเป็น พร้อมกับตลับพุกโบราณนะครับองค์นี้ก็สวยงามครับ พี่ๆนี่ครับ พระสมเด็จนี่ครับองค์นี้จะเป็นวัดระฆังองค์นี้สวยงามมากๆครับ ตัดซุ้มโค้งชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ300 บาทเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆรายการที่3รายการที่4นะครับ องค์นี้จะเป็นพระ รอด พระรอดขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ3 วินาที <laughs> นะครับโอเคเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดเก่าๆเลยพี่องค์นี้พี่ๆนะครับเป็นพระรอดเก่าๆเลยเนื้อก็ นี่ครับประมาณนี้เลยครับพี่ๆเป็นพระรอดมหาวันนะครับ เนื้อจัดมาก พระรอดนี่ครับลำพูนสภาพใช้มาบ้างนะครับพี่ๆสภาพมีผ่านใช้มาบ้างพระรอดขอในราคา300 บาทครับพี่ๆนี่ครับมีเม็ดแร่เม็ดดำเม็ดแดงเลยนะเนี่ยครับ สวยงามองค์นี้รายการที่4ขอ300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ ลองทักลองโทรมาได้ รายการที่5ครับองค์นี้จะเป็น พระ วัดพระหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ๆเรียกผิดเรียกถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ รายการนี้นะครับจะเป็น สมเด็จวัดพระนะครับเล็กๆแบบนี้นะ นี่ครับ น่าจะเป็นหุ้มทองแดงโบราณหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะพี่ๆองค์นี้ขอที่ราคานะครับขอ300 บาทแล้วกันครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับขอ300 บาทไม่แพง รายการที่6นะครับรายการที่6จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระเขาเรียกอะไรนะพัดยศนะครับพี่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้จะเป็นพัดยศต่อโค้ดด้วยนะครับนี่องค์นี้ นี่ครับ เก่าๆเลยครับองค์นี้ปู่โต๊ะเหรียญพัดยศนะครับขอ300 บาทครับพี่ๆ ขอ300 บาทนะครับรายการที่6นะครับรายการที่7นะครับรายการที่7จะเป็นพระลีลา เนื้อดินนะครับพี่ บางท่านบอกเรียกลีลาเม็ดขนุนนะครับลีลาเนื้อดินแบบนี้ครับพี่ๆ นี่ก็ฟองประมาณนี้เลยผมไม่แน่ใจนะเนี่ยครับได้เหมามาอีกที ลองดูแล้วกันพี่ๆลีลาเนื้อดินขอ300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ รายการที่7นะครับผม รายการที่8องค์นี้จะเป็นพ่อปานนะครับพี่พ่อปาน ทรงไก่นะครับทรงไก่ทรงไก่ ดูเนื้อก่อนนะองค์นี้เนื้อสวยงามมากๆครับพี่ๆพ่อปานไก่ นี่ครับเนื้อ ดินผงออกเป็นผงเทาๆแบบนี้ครับพี่ๆพ่อปานทรงไก่นะครับ นี่ครับลองดูนะครับพี่ๆเผื่อถูกใจรายการที่8นะครับพ่อปานขอ400 บาทแล้วกันครับพี่ๆ พ่อปานขอ400 บาท พี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะขอชมรูปเพิ่มเติมได้พ่อปานขอ400 บาท รายการที่ พ่อปาน8พระผงสุพรรณนะครับรายการที่9นะครับ โอ้โหอันนี้ไม่รู้หน้าหนุ่มหน้าแก่หน้ากลางแต่ว่าหน้าเก่ามากเลยครับองค์นี้หน้าแบบ ฟอร์มสวยมากๆครับพระผงสุพรรณ นี่ครับหลังลายมือนะครับพี่หลังมีลายมือ แบบนี้เลยตลับเก่าๆหนึ่งใบนะครับพระผงสุพรรณนะครับนี่ องค์นี้ขอ300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ พระผงสุพรรณนะครับขอ300 บาท รายการที่10นะครับรายการที่10นะ10นี่ยังไงทำไมผมว่าไปไวจัง3 4 5 6 7 8อ๋อรายการที่9ขออภัยครับ พระผงสุพรรณรายการที่9นะครับ300 บาท รายการที่10นะครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับพี่ องค์นี้พิมพ์นิยมแต่ ผมชอบความ limited ของเนื้อก็คือเนื้อเนี่ยออกเป็นสาเงินเลยพี่ๆคือออกเป็นสาเงินเลยครับเนื้อองค์นี้นะ ออกเป็นสาเงินเลยครับ หรือไม่แน่ใจเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะพี่ๆเนี่ยลองดูนะครับ นี่ครับออกเป็น เหมือนคล้ายๆเป็นเนื้อเงินเลยนะครับพี่เพิ่งไม่ค่อยเจอนะส่วนใหญ่ นี่ครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้สวยงามมากๆครับ รายการที่10นะครับองค์นี้ขอ500 บาทครับเพราะองค์นี้ นี่ครับเจ้าของเก็บเดิมนี้มาเป็นกระแสน้ำทองแล้วก็องค์นี้จะเป็นแบบแก่เงินเลยพี่เนื้อออกเป็นเงินเลยนะ ซึ่งตรงชื่อองค์หลวงพ่อเลยนะพี่ นี่ครับ องค์นี้ขอ500 บาทพอครับพี่ไม่ค่อยเจอนะองค์นี้จะออกเป็นเนื้อเงินเลย แต่ไม่แน่ใจมีการจัดสร้างหรือเปล่าแต่เจอมาเรา ชอบความสวยของเนื้อนะครับเอา500 บาท รายการที่10นะครับองค์นี้จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับ ร่องหูลึกๆเลยพี่นะครับเนื้อหาก็จะเป็น เหลืองอมเขียวแบบนี้เลยครับพี่เหลืองอมเขียว มีรูเก่าๆนะครับ หูเป็นหูปิงนะพี่หูเป็นหูปิง หูเป็นหูปิงนะครับนี่ สวยงามมากๆครับจอบขอ400 บาทครับพี่ จอบขออุ้ยขออภัยครับ จอบขอ400 บาทครับนี่ ครับล่องขาล่องแขนจีวรลึกมากๆครับลองดูนะ สนใจเพิ่มเติมยังไงก็ลองดูนะครับรายการที่11นะครับต่อไปรายการที่12นะครับนี่ได้มาทั้งกล่องแบบนี้เลยพี่ๆ12จะเป็นองค์พ่อเดิมนะครับ พ่อเดิมปี82แต่สภาพด้านหน้าเหมือนแก คล้องแบบเลี่ยมเปิดหน้ามาพี่ก็เลยมีค่อนข้างที่ร่องรอยการ ผ่านใช้มาพอสมควรนะครับพี่ เป็นองค์หลวงพ่อเดิมนะครับพี่นี่ครับลองรอย น่าจะเป็น2482แต่พิมพ์ A หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ แต่งามดีครับพี่งามดี ใต้ฐาน อันนี้ขอ700 บาทแล้วกันครับ จะออกเป็นคล้ายๆทองเหลืองผสมนะครับทองเหลืองเก่าๆทองเหลืองออกคล้ำๆโลหะผสมหลายๆอย่าง นะครับมีเห็นลูกตา เป็นร่องลึกเลยครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจเท่าไหร่ นะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับลูกค้าที่รับชมกัน ช่วงนี้ก็พี่ๆก็ นะครับติดตามให้ความสนใจอยู่หลายๆท่านเลยนะครับบางทีถูกใจตรงกันก็ นะครับซ้อนกันเลย รายการที่เมื่อกี้พอคุยไปก็จะลืมเลย เพราะเงิน นะครับ10 11 12 13นะครับ13เป็นพระปากน้ำนะครับพระปากน้ำอันนี้ลงฉลักนะครับพี่ พระปากน้ำพระผง ปากน้ำนะครับ องค์นี้น่าจะแกะตลับมาพี่ พระผงปากน้ำลงฉลักเดิมๆในพี่นี้ สวยงามมากๆครับ องค์นี้ขอ800 บาทแล้วกันครับองค์นี้พระผง ผมไม่แน่ใจรุ่นนั้นรุ่น2รุ่น3ยังไงนะครับลองดูนะ พระปากน้ำขอ800 บาท รายการที่10 13นะครับเห็นไหม10 9 10 11 12 13 14นะครับ14เบี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะแต่เจ้าของเดิมบอกเป็น วัดไดโลงนะครับ ปุรอดนะครับน่าจะเป็นเบี้ยปุรอด น่าจะเป็นเบี้ยปุรอดนะผมไม่แน่ใจนะพี่ๆ ผิดถูกประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ เบี้ยนะครับนี่แต่เชือกเก่ามากครับ เบี้ยผมเปิดไว้ 1,000 บาทครับลูกนี้นะ เขย่ามีเสียงประหลอดดังนะ นี่ครับรายการที่14ลองดูนะ รายการที่15นะครับองค์นี้จะเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านพิมพ์พระรอด นี่ครับ อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับโอ้แต่เอียงด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับพี่ๆ องค์นี้ขอ400 บาทแล้วกันครับองค์นี้นะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยครับ ขอ400 บาท รายการที่15นะครับ15รายการที่16นะครับจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกรวยนะครับพี่ นี่ครับ ชุตินาทโลนะครับองค์นี้สวยงามมากๆครับพระเลี่ยมเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้เลยครับพี่ หลวงพ่อกรวยนะครับ ปี21องค์นี้ขอ500 บาทครับรายการที่16นะครับรายการที่16นะ ขอ500 บาทสวยงามมากๆครับ รายการที่17นะครับ องค์นี้จะเป็นพระเหรียญแม่ย่าบุญเรือนแต่ผมไม่แน่ใจเป็นเนื้ออาปาก้าหรือเนื้อเงินอย่างหรือชุบเงินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ๆนี่ครับเหรียญแม่ย่าบุญเรือนครับ แต่สวยงามมากๆนะพี่ๆนะครับ พร้อมตลับเงิน1ใบนะครับพี่นี่ ค่าทำใหม่ผมว่ามีเป็นพันนะ ทำใหม่มีเป็นพัน <coughs> เหรียญแม่ย่าบุญเรือนนะครับเหรียญนี้นะครับขอ600 บาทพอครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับขอ600 บาทแม่ย่าบุญเรือน รายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็น สิงห์นะครับสิงห์นะแต่ผมไม่แน่ใจ ทางสายหลวงพ่ออะไรนะจะเป็นสิงห์ เนื้อเป็นงานะครับเลี่ยมเงินสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆตาแดงนะครับพี่นี่ครับยกขาข้างหนึ่งนะ เนื้อเป็นงาเลยครับพี่ๆ ข้างล่างจะออกฉ่ำๆนิดนึงนะพี่ มีร่องรอยการผ่านใช้มาพอสมควรนะครับ นิดนึงนะแต่ผมว่ายังฟอร์มยังสวยตัวหนานะครับตัวหนาใหญ่ใช่ไหมลักษณะด้านบน ตัวหนาใหญ่มากๆครับสิงห์เลี่ยมเจ้าของทำเลี่ยมมาเกือบ 2,000 แล้วนะครับ วันนี้ผม สิงห์ตัวนี้ผมขอ 2,500 บาทครับพี่ๆไม่แพงนะผมว่าเลี่ยมเงินมาเกือบ 2,000 เหลือแค่มูลค่าสิงห์เหลือไม่เท่าไหร่เอง นะครับ 2,500 บาท รายการต่อไปหลวงปู่ทวดครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะครับ เนื้อนวะเตารีดครับพี่ๆนี่ครับ เตารีดนวะสวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับโอ้โหบัวลึกมากเลยครับองค์นี้บัวลึกๆเลย นี่รอยเก็บแต่งทางใบเห็นไหมพี่ๆนี่ครับด้านหลัง สวยงามมากๆครับองค์นี้ปู่ทวดเตารีดนะครับเตารีดจะเป็นนวะนะองค์นี้เป็นนวะครับ นี่ครับไม้ด้าไม้ตาองค์นี้ขอ900 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ ลองดูนะครับขอ900 บาท รายการต่อไปองค์นี้จะเป็น หลังหนังสือนะครับวงเดือน ตรงบัวนะครับ องค์นี้ขอ500 บาทแล้วกันครับพี่ๆหลังหนังสือ ตัวหนังสือคมมากแล้วก็ใบหน้าใบตานะครับชัดมากเลยพี่ๆนี่ครับ หลังตัวหนังสือนะครับองค์นี้ขอ500 บาทปู่ทวดนะครับ พระนิรันตรายของชาว ทั่วประเทศเลยนะครับรายการที่นะครับนี่รายการนี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับโอ้โหสภาพสวยงามมากๆแต่ใบหน้าใบตาก็ มีร่อนเป็นนิดนึงนะพี่ๆนะ เนื้อออกเป็นโซนมะขามเปียกเลยพี่นี่ครับ พระซุ้มกอนะครับองค์นี้ขอ400 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ รายการที่ เท่าไหร่นะผมก็ ไล่ไม่ตรงเอาเป็นว่าพระซุ้มกอนะครับขอ400 บาท นะครับ พระซุ้มกอรายการต่อไป <coughs> ขออภัยนะครับ รายการต่อไปเป็นพระปางซ่อนหาครับองค์นี้นี่ครับ พระปางซ่อนหาเนื้อเขียวเลยครับพี่ๆมี2ด้านครับองค์นี้ ขอในราคา300 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ ปางซ่อนหา นะครับขอ300 บาท รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระ หน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อยนี่ครับ โบราณเลยเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆหน้าเสือหลวงพ่อน้อยครับ ขออนุญาตส่องนิดนึงนี่ครับ องค์นี้ขอ300 บาทเช่นเดียวกันแล้วกันพี่ หน้าเสือหลวงพ่อน้อย ขอ300 บาท รายการต่อไป นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นนะครับองค์นี้จะเป็น เหรียญเสมาเนื้อออกเป็นทองแดงนะครับนี่ งามมากๆปั๊มข้างกระบอกนะครับแต่ว่าสภาพผ่านใช้มาพอสมควรแต่ก็ยัง เหลือร่องรอยนะครับ <coughs> เหลือร่องรอยให้พอเห็นนะครับพี่ๆนี่ครับด้านบนนะ ปั๊มอัดกระแทกนะครับพี่ๆเนี่ยครับ เป็นเสี้ยนตองนะครับเสี้ยนตองเส้นเสี้ยนเต็มเหรียญเลย หลวงพ่อกลั่นนะครับหลวงพ่อกลั่นองค์นี้ขอ600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ600 บาท นี่ครับเหรียญเสมา เนื้อทองแดงเก่าๆนะครับน่าจะอยุธยาไหมพี่ๆไม่แน่ใจนะ ขอ600 บาทรายการต่อไป องค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา จีวรคว่ำครับอันนี้เป็นจีวรคว่ำนะสี่ชาย สี่ชาย สวยงามมากๆครับองค์นี้ใต้ฐานนะครับ มีแกน ประกบนะครับนี่สองด้านเลย นะครับองค์นี้จะเป็นขี้ตาสี่ชายจีวรคว่ำ องค์นี้ขอ400 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน รายการต่อไปองค์นี้จะเป็น องค์นี้น่าจะเป็นวัดห้วยเขนนะครับพี่ วัดห้วยเขน เนี่ยครับพ่อเงินนะออกวัดห้วยเขนเอา400 บาทเช่นเดียวกันพี่ๆเนี่ยครับ เอา400 บาทเช่นเดียวกัน รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระปก องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะแต่ได้เก่ามาแบบนี้เลยครับพี่ ไม่ทราบที่นะเป็นพระปก ออกเป็นเนื้อชินเก่าพี่เอา400 บาทแล้วกันครับ พระนาคปกนี่ เขียวๆเลยนะ เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจยังไง รายการต่อไปองค์นี้จะเป็นพระ ยักษ์ยืนนะน่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะพี่ น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะ เป็นท้าวเวสสุวรรณไหมพี่ วัดสุทัศน์ เอา300 บาทแล้วกันครับองค์นี้นะท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เอา300 บาท นะครับองค์นี้ รายการต่อไป ขออนุญาตอยู่ในถุงเลยนะ ออกชมนะครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับ พระหลวงพ่อเดิม หนองหลวงนะครับพี่องค์นี้ฐานเตี้ยหนองหลวง ฐานเตี้ยเนาะโอ้โหใบหน้าใบตาองค์นี้คมๆเลยครับ ใบหน้าใบตาคมๆเลยพี่นี่เส้นผิวริ้วจีวร สวยงามมากๆครับหนองหลวงขอองค์นี้นะครับพี่ขอ400 บาทแล้วกันครับพี่ ขอ400 บาทนี่ครับเนื้อจัดมากเลยองค์นี้ ขอ400 บาทหนองหลวงนะครับองค์นี้หนองหลวงฐานเตี้ย รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆโอ้ ใกล้ๆสุดท้ายแล้วนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยม นี่ครับ นี่องค์นี้เนื้อจัดมากเลยพี่ๆ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้พี่ๆสวยงามมากๆเนื้อแก่ทองเหลืองอมเขียวนะครับพี่นี่เหลืองอมเขียว ใต้ฐานมีรอยตัดช่อแต่งตะไบ ฟอร์มเต็มนะครับอ้วนล่ำ นี่ครับโอ้โห องค์นี้ใบหน้าใบตา องค์นี้ขอในราคานะครับพี่ขอ400 บาทพอครับพี่ๆ นี่ครับเส้นจีวร ตามซอกมีเม็ดจากการหล่อนะหลายเม็ดเลยองค์นี้ นะครับขอ400 บาท รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระสังกัจจายนะแต่ผมไม่แน่ใจนะผมดูก่อน ผมดูเป็นปู่ทิมนะสังกัจจายปู่ทิม สังกัจจายผมดูเป็นปู่ทิมนะ เนี่ยครับเหมือนจะมี โค้ดแบบโค้ดเดียวกับปู่ทิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆเนี่ยครับลองดูนะสังกัจจายสังกัจจายองค์นี้เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆนี่ครับได้แกะตลับมาแบบนี้เลย เอา400 บาทแล้วกันครับสังกัจจาย รายการเครื่องรางของขลังมีดเขาจะเป็นเนื้อเขานะผมว่าออกเป็นเนื้อเขาดำๆพ่อกวย เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ เอา400 บาทมีดเขาหลวงพ่อกวยนะผมดูเป็นเนื้อมันลักษณะเหมือนคล้ายเป็นดำๆเป็นเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจเอา400 บาทแล้วกัน แต่เข้มขลังนะครับสวยเป็นฟอร์มแบบมีดปากกา สวยงามครับองค์นี้ขอ400 บาท ต่อไปครับ big size เลยอันนี้เล่มใหญ่ อันนี้จานมีจานพ่อเดิมนะครับ นี่แต่ผมไม่แน่ใจด้ามนะน่าจะผมดูเป็นคร่าวๆน่าจะเป็นกระดูก นี่ครับเป็นพ่อเดิมโอ้โหขนาด เกือบเต็มแผ่นเลยพี่ๆนะครับจานยันนะ มีอักขระยันประมาณนี้เลยพี่ๆเล่มใหญ่ ด้ามหนามากนะครับ เล่มยาว <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองทาบไม้บรรทัดให้ดูนะครับจะได้ประมาณ อันนี้ประมาณ 9.5 นะครับหรือประมาณ25 เซน24 เซน ซึ่งยาวมากตัวนี้ก็ประมาณสัก10 เซน ตัวด้าม นะครับอันนี้ผมเปิดไว้ในราคา800 บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะ ลองทักลองทายลองดูลองสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ก็ EP ที่27ก็น่าจะประมาณนี้เลยครับพี่ๆ เจอกันนะครับใน EP ต่อไปนะครับวันนี้ก็น่าจะ นี่ครับเพื่อถูกใจองค์ไหนนะครับอย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อ ทักหรือ add ไลน์มาได้โทรมาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะโทรมาได้นะครับพี่ๆเผื่อสนใจยังไงนะครับรีบโทรมาได้เลยจะได้พากันถูกใจนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับช่วงเช้าเดี๋ยวผมจะลงให้แล้วก็ลงเบอร์โทรลง ID Line ไว้ด้วยเผื่อ add ไลน์มาสอบถามรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆวันนี้ฝากกดติดตามช่องวินวินพระบ้านพระเหมาในราคาถูกๆด้วยนะครับเผื่อไว้ลงคลิปจะได้เจอกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ